อันนี้นะคะจะเป็นวิธีการขยายกล่อง อันนี้คือกล่องเล็กเนาะ แล้วก็ใส่ตัวเนี้ยไม่ได้ คราวนี้เราก็จะมีวิธีทำให้มันขยายใหญ่ขึ้นได้ โดยการตัดกล่องนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็พับตัวนี้มาก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้หาจุดศูนย์กลางของมันเนาะ แล้วก็ตัดจะได้ไม่ต้องวัด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ตัดเหมือนเดิมค่ะ นี่คือเป็นอันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ตัดให้ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครจะถนัดใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะ แต่อันนี้ก็คือวิธีประหยัดเวลาเนาะ เพื่อให้ได้ครึ่งหนึ่งของมันจริงๆ แล้วก็วัดอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราตัดกล่องทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็ให้ดูเป็นฝั่งตรงข้ามอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ มันก็จะเริ่มออกมาเป็นทรงยาวและให้ใช้ตรงปลายค่ะปิด ให้ใช้ตรงปลายปิดนะคะ ปลายตรงนี้ก็ปิดค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ด้านใดด้านหนึ่งก็ค่อยปิด อันนี้คือเสร็จหนึ่งด้านก็ใช้เทปแปะเลยนะคะ พอมาอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ใส่ของเข้าไป แปะแบบนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ